แรชฟอร์ดเล็งทีมลุย UCL โบกมือลาผีแดงวิลล่าลังเลซื้อขาด แรชฟอร์ดหัวหอกทีมชาติอังกฤษถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยมีออปชั่นย้ายขาดได้ในราคา 40 ล้านปอนด์ราว 1,760 ล้านบาทเนื่องจากเด็กปั้นของผีแดงไม่อยู่ในแผนของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส ถึงขณะนี้แรชฟอร์ดซึ่งเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดจนถึงปี 2028 มีผลงานยิงให้สิงห์ผงาดไปแล้ว 4 ประตูและ 6 แอสซิสต์จากทุกรายการแต่ยังไม่ชัดเจนว่าทีมดังแห่งมิดแลนด์จะเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่หลังอูไนเอเมรี่กุนซือสเปนิชเคยเปรยว่ายังไม่มีการตัดสินใจ กระทั่งหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปแพ้แมนซิตี้ 2-1 ในช่วงทดเวลาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ยังไม่แน่ว่าวิลล่าจะได้โควต้าเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าหรือไม่และส่งผลให้เชื่อกันว่าพวกเขาอาจไม่คิดควักกระเป๋า 40 ล้านปอนด์หากสโมสรได้เล่นแค่ถ้วยยุโรปใบเล็ก ด้านแรชฟอร์ดเองเช่นกันที่สกายสปอร์ตยืนยันว่าเขาตั้งเป้าย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าโดยเจ้าตัวเคยได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาและสตาร์เลือดผู้ดีกระหายเซ็นสัญญากับทีมดังแห่งกาตาลันซึ่งอาจกลับมาทาบทามเขาอีกรอบหากผีแดงยินดีลดค่าตัวลงเช่นเดียวกับนักเตะที่จำเป็นต้องลดค่าแรงลงไปด้วย มาร์กัส แรชฟอร์ดยังไม่ได้ถกถึงอนาคตในตอนนี้เขามีแผนตัดสินใจในช่วงกลางเดือนมิถุนายน เรารู้ว่าเป้าหมายแรกของเขายังคงเดิมคือต้องการอยู่กับทีมที่ได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกเมลิซา เรดดี้นักข่าวสาวระบุเมื่อ 23 เมษายน ฉันรู้มาว่าแรชฟอร์ดไม่ต้องการให้แมนยูไนเต็ดนำเขาไปเป็นส่วนหนึ่งในการเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเมรี่วิลล่ามีออปชั่นเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดได้ในราคา 40 ล้านปอนด์ แต่พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้เงื่อนไขนี้หรือเปล่า มันทำให้แรชฟอร์ด มีทางเลือกมากขึ้นสำหรับสโมสรใหม่หากมีข้อเสนอเข้ามาถึงแมนยูไนเต็ดที่พวกเขาอาจพร้อมจ่ายมากกว่า 40 ล้านปอนด์ ต่อกรณีที่แรชฟอร์ดอาจได้กลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าเรดดี้ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรูเบน อโมริมสบันไปแล้วคุณเห็นว่าโค้ชไม่ปลื้มทัศนคติของนักเตะและเขาตอบสนองแนวทางของเอเมรี่ ได้ดีกว่า เรารู้ว่ายูไนเต็ดมีแผนคว้ากองหน้าในซัมเมอร์นี้และพวกเขาต้องการขายแรชฟอร์ด รูนี่จวกยับอาร์เซนอลฟอร์มหลุดแฟนบอลเงียบเกมพ่ายเปแอสเช UCL รอบรอง เวนรูนี่วิจารณ์อาร์เซนอลเล่นแย่ไร้ความมั่นใจพร้อมตำหนิแฟนบอลไม่ปลุกเร้าทีมในเกมพ่ายเปแอสเช 0-1 รอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกแรกชี้ควรแพ้มากกว่า 1 ลูกและยังมีปมเดิมหลุดฟอร์มช่วงสำคัญ เวนรูนี่อดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวว่าอาร์เซนอลเล่นกันได้แย่แถมแฟนบอลก็ไม่เชียร์ทีมแบบฮึกเหิมมากเท่าที่ควรในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมง 0-1 คารังเอมิเรต สเตเดียม ประตูชัยของปารีสเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 3 จากผลงานของอุสมานเดมเบเล่ซึ่งถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะยังเหลือเวลาอีกเยอะแต่ว่าอาร์เซนอลก็ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้จนทำให้พวกเขาแพ้คาบ้านโดยที่จริงก่อนเริ่มเกมนั้นแฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่ตั้งความคาดหวังเอาไว้สูงพัดหลังจากพวกเขาถึงขั้นผ่านเรอัลมาดริดมาได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศ รูนี่เผยว่าพวกเขาเปแอสเช เล่นได้ดีกว่าเยอะในด้านแท็กติกแล้วพวกเขาทำได้ดีมากๆพวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องกดดันคู่แข่งและจังหวะไหนที่ต้องถอยไปตั้งรับลึกพวกเขาน่าจะชนะด้วยผลต่าง2หรือ3ลูกด้วยซ้ำผมผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลนิดหน่อยรวมถึงผิดหวังในตัวแฟนบอลของพวกเขาด้วยบรรยากาศมันดูเงียบสงบเกินไป มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าพวกเขาเอาชนะเรอัลมาดริดได้ แล้วคิดว่าจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ง่ายๆตอนเกมกับเรอัลมาดริดแฟนบอลช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับทีมได้เป็นอย่างดี แต่ผมคิดว่าคืนนี้พวกเขาเงียบเกินไปนิดหน่อย ทั้งที่จริงๆแล้วแฟนบอลควรจะปลุกเร้าทีมอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าบรรดานักเตะเองก็ต้องทำให้ดีเหมือนกัน วันนี้ทั้งสองด้านนักเตะและแฟนบอลต่างก็ทำได้ไม่ดีพอ อาร์เตต้าไม่ควรจะเปลี่ยนแผนที่พวกเขาใช้กับการเล่นส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้พวกเขาควรจะต้องเล่นอย่างอดทนทำให้ตัวเองยังอยู่ในเกมตลอดเวลาแล้วจากนั้นก็ลองเสี่ยงในช่วงท้ายเกม รูนี่บอกด้วยว่าอาร์เซนอลมักจะเล่นกันแบบกลัวๆจนฟอร์มหลุดเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลหรือเมื่อถึงเกมใหญ่ๆผมคิดว่าอาร์เตต้าพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วนะ แต่ผมคิดว่าทีมของเขาติดนิสัยการกลัวที่จะทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จ ผมคิดว่ามันมีความกลัวแบบนั้นจริงๆมันเป็นอุปสรรคที่พวกเขาต้องก้าวข้ามไปให้ได้สักที แน่นอนว่าพวกเขาเบียดลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลได้ดีแต่คุณจำเป็นต้องได้แชมป์มาครองด้วย และผมไม่คิดว่าพวกเขามีพัฒนาการที่ดีในด้านนั้นอาร์เซนอลมักจะหกล้มหัวคะมำเมื่อถึงช่วงใดช่วงหนึ่งของฤดูกาล ผมไม่ได้พูดแบบนี้เพราะมีอคติกับพวกเขาผมก็แค่พูดเรื่องจริง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอล ผมอยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์นะ ผมหวังว่าพวกเขาจะได้แชมป์รายการนี้แต่พวกเขาจำเป็นต้องลงเล่นในแบบที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้อาร์เซนอลจำเป็นต้องพร้อมที่จะเจอกับบรรยากาศที่ดุดัน